ผู้หลักผู้ใหญ่สำคัญรัชกาลที่ 4ที่มีความคิดทันสมัยไม่แพ้พระมหากษัตริย์นี่ใครบ้างฮะ
อ๋อน้องท่านเนี่ยพระปิ่นเกล้าเนี่ย พระปิ่นเกล้าเนี่ยรู้จักตะวันตกดีกว่าพี่ชายอีกนะ แต่แบบไทยไงต้องยกย่องให้พี่ชายเก่งกว่า
พี่น้องอิจฉากันไหม
ก็คงมีบ้างนะแต่ว่าไม่มากนัก พระปิ่นเกล้าท่านก็ระวังเนื้อระวังตัวเพราะพี่ชายต้องยกท่านเป็นพระเจ้าเป็นองค์ที่สองเลยนี่
ครับ
ไม่ใช่เป็นวังหน้าธรรมดา อันนี้เหตุผลทางการเมืองเหตุผลทางโหราศาสตร์อะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
ท่านบอกถ้าเผื่อน้องท่านไม่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านจะอายุสั้น เหตุผลทางโหราศาสตร์
ครับ
แต่อำนาจต่างๆก็ไม่ได้ให้หรอก เพราะเวลานั้นพวกบุญนาคเขายังคุมอยู่ ในหลวงมีอำนาจน้อย พระปิ่นเกล้าท่านก็เลยต้องเล่นส่วนมากท่านไปอยู่ศรีธาเนี่ย แถวแถวสระบุรีเนี่ย แล้วก็ ลูกท่านท่านตั้งชื่อลูกท่านยอร์ชวอชิงตันเลยนะ ท่านฝรั่งมาก ในรัชกาลที่ 4ก็มาเปลี่ยนชื่อให้เป็นพระองค์เจ้ายอดยิ่ง
อ่า
กรมพระราชวังบวรวิไชยชาญนะ
มีลูกไหมครับต่อมา
มีที่นี่นมสนี่ก็ลูกวังหน้า
อืม พระปิ่นเกล้านี่คือเก่งกว่ารอสี่ครับ
ในบางเรื่องท่านเก่งกว่าภาษาอังกฤษท่านเก่งกว่าความทันสมัยต่างๆท่านเก่งกว่า แต่รัชกาลที่ 4ท่านรู้ลึกกว่ารอบกว่าท่านรู้ภาษาบาลีรู้สันสกฤตอะไรพวกนี้พระปิ่นเกล้าท่านไม่สนใจเรื่องนี้ท่านสนใจเพราะเรื่องที่สมัยใหม่อย่างเดียว เนี่ยท่านอ่านดิกเก้นนะ
พระปิ่นเกล้าท่านเก่งกว่าพี่เยอะเลยในหลายต่อหลายเรื่อง คล้ายๆรัชกาลที่หนึ่งเลย รัชกาลที่หนึ่งน้องก็เก่งกว่าพี่
อืม
นี่รัชกาลที่สี่นี่น้องก็เก่งกว่าพี่ แต่ท่านต้องอ่อนน้อมถ่อมตัวเก็บเนื้อเก็บตัวไม่เหมือนวังหน้ารัชกาลที่หนึ่ง แล้วมีผิดใจอยู่ตอนหนึ่งนะ คล้ายๆรัชกาลที่หนึ่งเลยผิดใจกัน ตอนนั้นพระปิ่นเกล้าประชวรจะสวรรคตแล้วรัชกาลที่สี่ท่านขึ้นไปหาน้องชาย อันนี้สมเด็จกรมยอมเขียนไว้ในเรื่องความทรงจำเลยนี่ ว่าท่านไล่คนออกไปหมดให้เหลือแต่เจ้าจอมที่ท่านรักมากคนเดียวอยู่เข้าเฝ้าด้วย เจ้าจอมคนนี้ก็ต้องถือพระแสงอยู่ข้างท่าน พี่น้องท่านก็ร้องไห้บอกว่าที่ซ่องสุมฐานทัพไว้อายุยุทโธปกรณ์ไว้เนี่ยไม่ได้คิดจะเป็นกบฏ แต่ไม่ไว้ใจเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ ก็กลัวคนนี้จะเป็นกบฏแต่เผื่อคนนี้เป็นเนี่ยจะสู้กับมันไหว เนี่ย ร้องไห้กันพี่น้องก่อนท่านจะสิ้น ตอนนั้นไปชวนอยู่ถึงก็ไปปฐมค้างแรมอยู่ที่วังหน้าเลย
อืม
แล้วก็ดีกัน
อืมอืม
แต่ไม่เหมือนวังหน้ารัชกาลที่หนึ่งนั้นท่านไม่ได้หวังจะให้ลูกท่านสืบทอดนะ
ครับ
แต่ที่สืบทอดเนี่ยสมเด็จเจ้าพระยาให้สืบทอด
อ๋อ
นี่เป็นบทบาทสมเด็จเจ้าพระยา
อืมอืม
ตอนสมัยรัชกาลที่ 4นี้พระปิ่นเกล้าท่านมีบทบาทอะไร
ก็เตรียม ฝึกทหารแบบตะวันตกในพระปิ่นเกล้าท่านเริ่ม ต้องการให้ทหารไทยเข้มแข็งแบบฝรั่ง ไปจ้างนายร้อยโทน็อกซ์มาเป็นผู้ฝึกทหาร แล้วก็ยกเมียให้ด้วยแม่ปรางเป็นเมีย
พระปิ่นเกล้าท่านยกเมียของท่านให้เป็นเมียของนายน็อต
ไม่ใช่ฟังดีๆ แม่ปรางนี่เป็นข้าหลวงวังหน้า ยกแม่ปรางให้เป็นเมียในน็อกซ์ เพราะฉะนั้นน็อกเขาถือเขาเป็นคนวังหน้า
อืม
แล้วทีหลังน็อกซ์เนี่ยมาเป็นกงสุลอังกฤษ มีลูกชื่อแฟนนี่น็อกซ์ แฟนนี่มาเป็นเมียพระปรีชากลการในสำอางอมาตยกุล เนี่ยเรื่องมันซับซ้อน
คุณต้องเข้าใจนะไอ้การปกครองของไทยเนี่ยที่ว่าสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ย
ครับ
มันเป็นจริงๆรัชกาลที่ 5ขุนนางเจ้าเขาขานอำนาจกันมาตลอด
ครับ
แล้วพวกขุนนางทีหลังเนี่ยพวกบุญนาคเนี่ยมีอำนาจเหนือคนอื่นๆหมด
ครับ
เกือบจะเรียกอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่เลย
ครับ
ก็คุมทั้งหมดเลย เพราะพวกนั้นมันมีเมียมากมีลูกมากเนี่ยคานกันไปคานกันมา แล้วทีหลังก็มีพวกอมาตยกุลนี่ก็พยายามจะมาคานอำนาจพวกบุญนาคเข้าไปสำเร็จเพราะว่าตัวมาทีหลังแต่พวกอมาตยกุลนี่เขาสมัยใหม่นะเขาเป็นคนพิมพ์หนังสือแข่งกับพวกฝรั่งหมอบรัดเลย์อะไรเลยนะ ทำถ่ายรูปด้วยรูปภาษาอังกฤษดี
นี่ขึ้นมาตั้งแต่รัชกาลที่ 3
อยู่ทางรัชกาล 3รัชกาล 4
แต่แล้วพวกอมาตยกุลนี่ขึ้นมายังไงครับ
อ๋อพวกนี้ขึ้นมาโดยอาศัยความรู้โดยเฉพาะเรียนจากพวกมิชชันนารี
อ๋อ
คือเมืองไทยมันดีอย่างนึงเนี่ยแต่คนมีความรู้แล้วมันไต่ระดับขึ้นไปได้หมด
อืม
ไม่ได้ผูกขาดไว้เฉพาะพวกผู้ดีมีสกุลอย่างเดียวใครก็ขึ้นได้แต่มีความรู้ดี
อืม อืม
อย่างรัชกาลที่ 5เนี่ยเจ้าพระยายมราชเนี่ยมาจากสุพรรณเลย
อืม
ขึ้นสูงที่สุดเลยนะยกตัวอย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้นระบบของเราเนี่ยมันได้อิทธิพลศาสนาพุทธ ชาติตระกูลก็สำคัญแต่ว่าคนที่มีความรู้เนี่ยบางครั้งสำคัญกว่าพวกมีชาติตระกูลเนี่ยซ้ำไป ถึงแม้พวกมีชาติตระกูลจะหมั่นไส้แต่ก็ขึ้นมาได้
พวกอมาตยกุลนี่เริ่มจากทำอะไรฮะที่ขึ้นมานี่
เท่าที่ปรากฏก็เนี่ยเขามาทางเล่นเครื่องสมัยใหม่ไง รับพิมพ์หนังสือแปลหนังสือถ่ายรูปเครื่องยนต์กลไกอะไรเนี่ยก็โปรด
ตอนหลังได้เข้ามารับราชการ
ก็รับขึ้นมาครับเป็นพญามหาอมาตย์ตำแหน่งสูงมากเลยนะ แต่อย่างว่าพวกนี้ขวนก้าวหน้ามากไป ถูกถอด คือไอ้เมืองไทยเนี่ยนะ ระบบของมันเนี่ย ถ้าใครแหลมกว่าผู้หลักผู้ใหญ่อันตรายมาก แล้วพวกบุญนาคเนี่ยเขาจะดูตลอดเวลาเลยใครแหลมกว่าเขา ก็เลยถูกถีบ ไม่ใช่อมาตยกุลอย่างเดียวนะยกตัวอย่างอย่างเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรงนะ อันนี้รัชกาลที่ 4แล้วนะ
ครับ
พระยามหินนี่ก็ลูกเจ๊กรัชกาลที่ 4ท่านเอามาเลี้ยงไว้ รักเหมือนลูกเลย
ครับ
ตอนที่ท่านบวชอยู่กับท่านตลอดนะเรียกพ่อเพ็งพ่อเพ็ง พอสึกออกมาแล้วก็ได้เป็นขุนนาง เอาลูกถวายในหลวงให้เป็นเมียในหลวงเมียรัชกาลที่ 5นะ ได้เป็นเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรง แต่ว่าพอชักเก่งเข้ามันไส้สมเด็จเจ้าพระยา สุเกณฑ์ไปทัพเนี่ยไปรบกับลาวที่หนองคายเนี่ยให้ลูกน้องแต่งนิราศหนองคาย เยาะเย้ยสมเด็จเจ้าพระยาไง
จิตรภูมิศักดิ์เคยเอามาโฆษณา
นั่นเล่มนี้นิราศหนองคายถือว่าท้าทายอำนาจรัฐ
อ๋อ
ถูกเผาหมดเลยนะ
หนังสือถูกเผา
ไอ้คนแต่งเป็นหลวง ผมจำชื่อไม่ได้หลวง แล้วถูกเฆี่ยนแย่เลยถูกถอด
ครับ พวกเด่นๆของอมาตยกุลนี่มีใครบ้างครับในยุครัตนโกสินทร์นี้
ก็ในโหมดเป็นคนสำคัญเลย
ในหมวดรัชกาลเท่าไหร่ฮะ
รัชกาลที่ 3 อยู่ถึงรัชกาล
อืม
4
ทำอะไรฮะ
ที่ว่าเนี่ยถ่ายรูปด้วยพิมพ์หนังสือด้วยตั้งโรงพิมพ์ด้วย
อืม
แล้วลูกในโหมดนี่ก็พระปรีชากลการสนใจวิศวกรรม
ครับ
นี่นักเรียนนอกแท้เลยทำตัวเป็นนักเรียนนอกเลย ถึงก็ในหลวงรัชกาลที่ 5โปรดมากเป็นรุ่นแรกของท่านเลยที่ท่านโปรดเนี่ยทีหลังไว้ใจมากให้ไปทำขุดทองที่เมืองกบินเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ถูกข้อหาว่าทั้งโกงทั้งเหี้ยมโหด
อ๋อ
ประหารชีวิตนะ ข้อกล่าวหาก็คือว่าโกงทองกบินบุรี
ครับ
แล้วก็เข้มงวดกวดขันคนตายเยอะเลยประหารชีวิตคนโดยไม่ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
อ๋อ
เขาก็ถือเขาเป็นคนโปรดเนี่ย และข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงคือเอาเมียแหม่มไปฮันนีมูนลงเรือเย้ยในหลวงอยู่ที่วังพระอินทร์เลยนะ มีหนังสือเขียนในเรื่องนี้นะ
ครับ
มันมีอะไรแอนนา The King of Siam รัชกาล 4ใช่ไหม
ครับ
รัชกาล 5เนี่ย Fanny and the Regent of Siam มีหนังสือภาษาอังกฤษออกมาเล่มใหญ่เลยเรื่องกรณีพระปรีชาเนี่ย
อ๋อ อ๋อฮะ
พระปรีชาแกบอกกูตายเพราะมีเมียแหม่ม เพราะนางแฟนนี่สวยใครๆก็หลงเท่านั้น
เย้ยในหลวงในแง่นี้หมายความว่าไงฮะ
ก็อวดเก่งนะ กูมีฝีมือได้เมียแหม่มอะในหลวงไม่มีฝีมือ เห็นว่าติดใจแฟนนี่กันเยอะนะ
อืม
แต่นี่แกลูกครึ่ง
ครับ ท่านมีเพื่อนไหมครับรัชกาลที่สี่มีกัลยาณมิตรไหมมีคนเตือนสติไหม
เอามีที่เพื่อนสนิทก็คือลูกศิษย์ที่สนิทมากกับสมเด็จพระสังฆราชสา
อืม เป็นลูกศิษย์ท่านเมื่อก่อน
ใช่ใช่ใช่
อืม
คนโปรดเพราะว่าเมื่อตอนท่านจะสึกท่านก็ถามลูกศิษย์ลูกหาใครจะสึกบ้าง สึกมันจะได้ไป
การ
ช่วยกัน รับใช้ สมเด็จสาไม่ได้สึกแต่บอกดีแล้วจะได้ฝากลูกฝากหลานให้สอนหนังสือ พักเดียวท่านสึก ไปทูลลาสึก พระจอมเกล้าบอกอ้าวตอนสัญญาว่าจะไม่สึก ตอนนี้อยากสึกแล้วเนี่ย ท่านบอกไม่ให้สึกตอนนี้ให้ฝากลูกฝากหลานสึกนะไง ท่านบอกถ้าไม่สึกก็ไม่ใช่ไอ้สาสิ ท่านรับสั่งถ้าสึกได้ก็กูก็ไม่ใช่พระจอมเกล้าสิ ท่านออกไปมีลูกมีเมียนะ ตามจับมาจะไม่ให้บวชใหม่ไม่งั้นจะเฆี่ยนจนตายเลย
เอากันอย่างนี้เลย
ก็มาบวชใหม่ คนนี้รักใคร่มาก สร้างวัดให้อยู่เลยวัดราชประดิษฐ์เนี่ย เพราะฉะนั้นสร้างไปติดกับวังเลย ออกไปคุยกับสมเด็จสังฆราชสานอนคุยกันเลยนะ
อืม
มีพระเป็นเพื่อน
ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับในแง่เมืองพุทธนี่ไปเคี่ยนมาบังคับให้มาบวชนี่ได้
เป็นพระจำเนินทุกอย่างทำอะไรก็ทำได้ ถ้าท่านบวชใหม่จะได้เป็นสังฆราช
อืม
เขาเรียกมหาสา18ประโยคนะ
อืม
ความรู้ท่านดีมาก เป็นเณรประโยค9องค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์
ครับ